ท่าเรือเป็นอะไรอีกเนี่ย คือติดกันไม่ขยับเลยอ่ะ อย่าบอกนะว่าระบบล่มอ่ะ โอ้เด ติดนิ่งเลยอ่ะ ถ้าว่ามันติดชะลอตัวมันก็ต้องมีไหลมั่งไงแต่นี่ นิ่งเลยจ้า นิ่งคาเกตกันเลยอ่ะคาบูทเลยน่ะ นี่รอพอมาแล้ว ถามรอพอดูดิ โอ้ยถ้าว่าระบบล่ม ให้อยู่ตรงโน้นนะวนออกแล้ว เป็นไรพี่ เอาพี่
ระบบคอมล่มนะ แจ้งบอกเพื่อนด้วยล่มทั้งหมดประตู1 3 4ล่มหมด ระบบคอม ไม่ต้องถามหาว่าเวลาแล้วแต่เขาจะแก้ไขได้ตอนไหนไม่รู้
โอ้อยู่ตรงโน้นก็ยังใครยังหักออกได้มาขนาดนี้แล้ว
มันไม่ได้หรอกเพราะว่า3 4ก็ไม่มีใครขยับได้
ไม่ถ้าอยู่ตรงโน้นหักออกกลับเลยอ่ะ
ถ้าสมมติว่าพี่3 4พี่หัก3 4ก็เหมือนเดิม3 4ฝั่งโน้นอ่ะ
ไม่ถ้ามันอยู่ตรงนั้นผมก็จะวนออกกลับไปเลยไง
กลับห้องกลับบริษัทนะ
เออ เออ โอ้ยว่าแล้ว ระบบล่ม นิ่งกิ๊บเลยทีนี้ว่าแล้วทำไมมันติดนานจัง จบข่าว ถ้าอยู่ตรงสะพานทิพย์ก็ยังพอหักออกได้นะ เลี้ยวออกวนออกกลับบริษัทเลยไม่ต้องเอาแล้ว ตู้ ไว้แล้วพรุ่งนี้เอาแต่ที่เข้ามาขนาดนี้แล้วมันเลยมาแล้วอ่ะ ไปยังไงอ่ะต้องรอแล้วทีนี้เมื่อไหร่จะได้ล่ะทีเนี้ยโอ้โห เซ็งเลย